สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนสหโซเชียล
สวัสดี
มึงเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ยแม่กูจะดูป่ะวะ
ไม่ใช่แม่แม่
ไอ้เหี้ยถ้าแม่กูดูนี่คือหนักนะไอ้เหี้ย
แม่ดูไม่ว่านะแต่กลัวลูกน้องไม่ศรัทธาแล้วอ่ะ
กูอ่ะรู้สึกแย่เหมือนกันนะเวลาบางทีกูทำอะไรตลกมากๆแล้วกูรู้สึกไอ้เหี้ยเด็กแม่งไหว้กูได้ไงวะ กูดูแลคนแบบสามสิบสี่สิบคนได้ไงวะกับ
มึงต้องทำให้เหมือนด้วยมึงต้องทำให้เหมือนเพราะมันทั้งตัวเลยทั้งตัวเออ
มึงต้องคว่ำคว่ำด้วยคว่ำด้วย
เออ เออเออบางทีหน้าง้ำด้วยหน้าหน้าจะง้ำด้วยอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเออ
เนี่ย อ๋อนะ มึงมาเป็นบอง ไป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 มึงไปเป็นบองไปไปเป็นบองไป
แค่นี้มึงก็ทำไม่ได้
บองเอ้ย โอ้โหแป๊บนึงนะบอกให้เล่นเป็นบองมึงนี่เป็นหน้าผีช่องเจ็ดเลยเฮีย
โอ้ย
เออ
ทำไมต้องมาเล่นอะไรอย่างนี้
ไม่คือแขกรับเชิญก็คือเขาดังมาจากบองเลย มึงไม่เคยดูเดี๋ยวบองเลบองเลบองเลยะอุ้ยคนละเพลงซะด้วย
บองบอง
ไอ้เฮียก็เล่นไปก่อน
แต่วันนี้เขามาเลย
เหรอ
มากับน้องบองก่อนหน้านี้เราเคยเคยเห็นเขาเล่นละครนะอยู่ในวงการแหละอยู่มานานมากพี่โอ๊ตแล้วอยู่ดีๆน้องก็ถูกจับตามองขึ้นมาเขารอเวลานี้มานาน
เออ ใช่ เขารับพวกเราได้ไหมวะ
เขารับได้เขาเป็นแฟนรายการ
พวกเราผู้ใจเฮี้ยมากนะ เหรอ
อ๋อเขาดูเหรอ
เออ
เอามาเลยเจอน้องเลยดีกว่ามา มาแล้ว
มาเลยครับ
เอาไม่ไม่มีสวัสดี
ไม่มีต้องสวัสดีครับไม่ต้องสวัสดีไม่ต้องสวัสดี
ไม่มี รายการเรา รายการพี่ไม่ต้องสวัสดีลูก
ไม่ต้องสวัสดี
อ๋อโอเคโอเค
นี่เราเคยชินเรายึดติดแต่เราเป็น
ทักทาย
อ๋อ
คนเข้าไป สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เออเอาอย่างนี้ให้น้องก็ทักทายเหมือนตอนที่เขาอยู่กับน้องบองอ่ะเออเออเออลองดูลองดู
ะ อ่า
สวัสดีค่ะ บังเองค่ะ
เออ
อ่ะ
เอ้า
ทำไมได้แค่ค่าล่ะคืออย่างที่พี่บอกอ่ะจริงไหมว่าแบบหลายปีมากที่อยู่ในวงการมาแต่สปอตไลท์มาจับเราตอนนี้
เออ
อ๋อ
หนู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 
มันเป็นบองหรือมันเป็นใครวะเนี่ย
หนูอยู่ในวงการมากี่ปีแล้วอ่ะ
พูดแล้วก็ท้อ สิบสามปีค่ะ
เยี่ย
เดี๋ยวนะตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
งานงานแรกคืองานอะไรคะ
เอาแคสโฆษณาก่อนค่ะ
อ๋อ
โฆษณาแล้วก็ไปเป็นละครแล้วก็
เออ
ค่ะก็ยังละครอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
ไม่แต่ว่าอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นอ่ะหนูไปเล่นกระบองได้ยังไง
แฟนคลับส่งมาให้เราก็แบบอ่ะหยิบขึ้นมาแล้วก็อ๋อโอเคก็เอานางวางไว้บนโต๊ะ
อ่า
รู้ไหมว่าถ้ามันส่งมาอย่างเงี้ยพี่จะไม่ได้ใช้ด้วยวิธีการคุยนะ
ก็ใช่ไง
อุ้ยจริงเหรอ
อันเนี้ยน้องอ่ะเล่นกับบองมือเล่นกับบองไอ้เหี้ย
ไอ้วันที่เป็นคลิปอะค่ะคือว่าแจ็คกี้อะ
อ่า
อ่า
ทดสอบระบบ
อ่า
ไม่ได้มีทีมงานเยอะอย่างนี้ไง
อ่า
ก็เลยบอกว่าจะต้องเป็นแบบเป็นนางคอม เป็นนางกล้อง เป็นนางเทคนิคเทคโน
อืม
ทำเองทุกอย่าง
แล้วก็อยากจะลองไลฟ์ดูในแบบ Facebook ว่าเออมันยังไงวะ
อ่า อ่
เออ
ก็เลยลองทำแล้วก็ด้วยความที่คนดูมันเยอะมาก
า
สามสิบ คน
อ่า
ก็เลยแบบว่าเอ้ยคนน้อยแค่ไหนการแสดงก็ต้องไป
อ่า
แล้วก็เต้นสุดพลังเลยเรียกคนก็ยัง
เออ
สามสิบ คนเหมือนเดิม ก็เลยรู้สึกหอบ ก็เลยหยิบนางคนนี้มาแล้วแบบมาช่วยฉันพูดหน่อยเธอ
อ่าอ่า
อ๋อ
ก็เลยหยิบนางมาแล้วคนก็เอาไปแคปแล้วก็ไปแชร์
ไม่แล้วเรารู้ตัวแต่แรกแล้วป่ะว่าเราเป็นคนตลก เป็นคนแบบมีแบบมีอะไรที่มีเสน่ห์นะเออ
โอ้เขาตลกนะ
หรอ
อืม
คือหนูเป็นคน คือถามว่าตลกไหม ก็ตลกแต่ไม่ได้ตลกกับทุกคน คือไม่ได้แบบว่าเดินเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะทุกคนคือไม่ได้เป็นอย่างนี้นึกออกไหม
อ่า
เออ
คือมันก็จะต้องแบบมีความแบบสนิทระดับหนึ่งแล้วเราถึง
เออ
อ่า
จะแบบเป็นตัวเองอะไรอย่างนี้
เออ ตอนนี้คือ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วกำลังมีกระแสมากสปอตไลท์จับมากแต่โสด
อ่า
ฮะ
โสดมานานหรือยัง
หลายปีแล้ว
อ่าฮะ
หลายหลายปีแล้วอะที่ไม่ได้ใช้คำว่าแฟนกับใครเลย
หนูเคยหาหมอปะ เราเป็นไบโพล่าเหมือนกันนะเราเหมือนไบโพล่าเหมือนกันนะคนล่าสุดเลิกมาหลายปีแล้วเหรอเป็นคนในวงการปะ
หลายปีนอกวงการค่ะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูกตอนนั้น
แฟนเป็นช่างภาพแฟนเป็นช่างภาพ
วิรู้ได้ไงเก่งมากเลยอะ
มึงบอกกูค่ะ
ฉันบอกลงไปเหรออ๋อเออเออเออ
อ่ะนี้นะมึงควรมึงต้องคุยกันเพราะมึง research ข้อมูลกันไง
เออ อ่ะลืมลืมลืม
เออลืมมาลืมมาลืมตอนนั้นอายุเท่าไหร่
เออเออเออใช่
เออ
คือเริ่มคบกันอะคือมหาลัย
อืม
แล้วก็มาเลิกกันคือตอนที่สองสามปีที่ผ่านมา
เราคบนานปะ
เจ็ดปีค่ะ
เลิกกันเพราะอะไร
พอเวลามันเริ่มผ่านไปแล้วเราก็เริ่มโตขึ้นอะเราก็เริ่มมองถึงเรื่องอนาคตเพราะว่าเราก็ตั้งใจว่าเราก็อยากจะแต่งกับคนนี้
อ่า
เราก็อยากจะมีชีวิตครอบครัวกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันเริ่มโตเราก็จะมีการแอบถามผู้ชายว่าพี่คะถ้าแบบ
เสียงนี้เลยเหรอ
วันหนึ่ง
เหรอ
เสียงนี้เลยเหรอ
กูรู้แล้วทำไมเขาเลิกอ่ะกู
เออประมาณประมาณ พี่มันก็ต้องนิดนึงปะแบบ
อ่าโอเคโอเคมึงเป็นเสียงสอง
อ่ามันงุ้งงิ้งเสียงงุ้งงิ้ง
เออหนูเป็นคนงงเงงไงแบบว่าเออพี่คะถ้าสมมติว่าแบบเออเรา
เสียงสามอ่าอ่าอ่า อ่าอ่าถามถามเขาว่าอะไร
แล้วมือเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมือก็เป็นอย่างนี้เหรอ
แต่งกัน ไม่อันนี้ก็คือเล่าให้ฟัง
อ่า
แล้วแล้วผู้ชายหันมาพี่ก็คิดว่าการคุยกันต้องใช้เวลา
เออ เออ
แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้
คือแจ็คกี้อยากจะจริงจังแต่พอเราถามเขาปุ๊บคำตอบที่เราได้คือ
อ่า
คือเขาก็จะจริงจังกับเรานี่แหละแต่ว่าวางแผนอนาคตของเขากับของเราอ่ะมันไม่เหมือนกันเลย
อืมอืม
คืออะไร
มันมันยังไง
เช่นของเราเราอาจจะคิดว่าเราต้องพร้อมระดับหนึ่งถึงจะค่อยมีเบบี
อ่าอ๋อโอเคโอเค
อ่า
อ่าเราต้องพร้อมระดับหนึ่ง
แต่ว่าอายุเขาเขาพร้อมแล้ว
เขารู้สึกว่าก็มีไปเลยสิจ๊ะ
อ่า
แล้วก็ค่อยหาเลี้ยงมันเอานึกออกไหมมันไม่ผิดแต่แค่มันต่างกันมันอาจจะเป็นเพราะว่าปมเราด้วยคือตอนแจ็คกี้เด็กอะแจ็คกี้เคยมีช่วงหนึ่งที่เงินของทางครอบครัวมันหมดจนเราแทบจะไม่ได้เรียนต่อม
เข้าใจแล้ว คือ คือ
สี่ ม ห้า ม หกก็เลยแบบคิดกับตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งอยากจะมีลูกอ่ะก็อยากจะมั่นใจว่าตัวเองจะสามารถส่งเขาจนจบปริญญาตรีได้ก่อน
แบบที่ไม่ต้องกังวล
อ่าฮะ
อืมอืมแต่ก็ไม่ใช่เหตุผลนี้เหตุผลเดียว
เขาเจ้าชู้ด้วย
ใครเจ้าชู้
เออมีความเจ้าชู้นิดหน่อยคุณผู้ชายคุณผู้ชายมันขาดด้วยเรื่องเราไปจับได้ว่าเขาไปกินข้าว
อ๋อผู้ชายเจ้าชู้
กับผู้หญิงคนหนึ่งก็เลยคุยก็เลยบอกเขาว่าแบบมาคุยกันหน่อยเราอยากให้เขาพูดเอง
อืม
คือเรารู้สึกว่าอย่างนี้พี่
อืม
ถ้าเขาทำอะไรผิดแล้วเขาอะ
พูดตรง
พูดออกมาตรงๆว่า
แล้วคุยกับเขาแบบนี้ป่ะตอนเลิกกันคุยกับเขาแบบนี้ป่ะถ้าพี่อะ
ๆอันนี้มันจริงใจ
ทำอะไรผิดอะ
ไม่ มันไม่มีอารมณ์ตรงนั้นเลย
หนูก็อยากให้พูด
เออ
ตรงๆ
เออ
จะได้รู้
เออ
ไม่ต้องคิดไปเอง
เออแล้วพี่เขาบอกว่าตัวพี่นั้นที่พาเขาไปกินข้าว
เออ
เออ
พี่นั้นไม่ได้คิดอะไร
แล้ว แล้วที่พี่พาอีน่านไปกินข้าวก็คือร้านประจำของเรา
เออ อะ ซึ่งจะให้หนูนั้นยอมก็คงเป็นไปไม่ได้
เออ เออ
แต่ถ้าพูดแบบนี้
โอ้ยเกลียดอ่ะ
ก็
ยังไงยังไง
มีเรื่องสิ
ไม่แล้วพอเราถามเขาตรงๆเขายอมที่จะพูดออกมาไหม
เขาไม่พูดประเด็นคือถ้าวันนั้นเขาพูดความจริงหรืออะไร
จะอภัยไหม
โอ้หนูว่ามีสิทธิ์เค
โอเคกว่าแต่ก็มีความระแวงแต่ก็ยังโอเคกว่าที่คุณจะไม่พูดอะไรเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ก็เลยเลิกกันใช่เพราะว่าผู้ชายก็ไม่รู้และจำไม่ได้
แต่ณตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาก็ยังคุยกันอยู่เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันอยู่
ก็เลยจบ
อืม
ใช่คือตอนแรกก็โกรธมากตอนแรกก็คือโกรธเลยแล้วก็ไม่คุยแล้วก็บอกว่าเออก็เลิกก็คือเลิกก็คือจบก็คือไม่คุยละแล้วก็เป็นคนโกรธง่ายหายเร็วไง
เออ
อืม
ก็คือตอนนี้ก็คือหายกันแหละหมายถึงว่าหนูอะก็รู้สึกว่าก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเกลียดคนในชีวิตนี่หว่า
อ่า อ่ะเลิกคนนั้นไป
อ่ะตอนนี้โสด
อ่าเลิก
แฟนคนต่อไป
หมด
ไม่มีมีคนเดียว
มีคนเดียว
หนึ่งคุณโทษทวนเลยเหรอ
ใช่ใช่คนเดียวที่ได้เป็นแฟนโสด
และในระหว่างโสดเนี่ยไม่มีผู้ชายมาจีบเลยเหรอ
เออ
มีก็มีคุยบ้างแต่ว่าแค่มันไม่ได้พัฒนาเป็นแฟนต่อแค่นั้นเอง
อ่าฮะ เพราะ
อ่า
เพราะว่าเราก็จะมีกฎของเราอยู่คือสมมติว่าเราคุยกันแล้วเราก็เห็นว่าอุ๊ยวิแววพี่โอ๊ตเนี่ยน่าจะโอเคนะ
อืม อ่า
เออ
เราก็จะบอกพี่โอ๊ตตรงๆเราก็จะบอกพี่โอ๊ตตรงๆไปเลยว่าเราก็
เห็นไหมกูบอกมึงแล้วว่าไม่ต้องทำอะไร แบบนี้มันอุบัติเหตุ
จะเจ็บเออ
เออ
มันเจ็บโอเคโอเค
หนูก็จะต้องบอกผู้ชายว่าเธอจะต้องไปคุยกับแม่เรานะต้องไปเจอแม่เรา
โอเคโอเค
อ๋อต้องเข้าเข้ามาในครอบครัว
ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ก็ต้องไปเจอแม่เรานะเพราะว่า
เออก็เจอ แล้วแล้วยังไงอ่ะ
เราจะไม่เรียกใครว่าแฟนจนกว่าแบบว่าจะได้เจอแม่เรา
จนกว่าแม่จะ approve
แม่ต้องเห็นก่อน
ไอ้ข้อนี้พี่รู้สึกธรรมดามากเลย
ไม่แต่ผู้ชายบางคนนางที่นางเจอเขาไม่เอาไม่ไป
ใช่แต่ผู้ชายบางคนเขาไม่เขาไม่พร้อม
ทำไมอ่ะ
ก็แม่ดุไงนางนางจะเป็นคนซีเรียสมากเรื่องแบบอยู่ก่อนแต่ง
เออ
อ่
เขาไม่อยากให้อยู่
ไม่อยากให้อยู่ก่อนแต่งเป็นคน
า
อ่า
ซีเรียสมากยังไม่ทันทำเลยนะ เส้นผมนี่ของใคร
เฮ้ย
จริง อีแจ็คกี้เลิกลักเลยสีอะไรสั้นหรือยาว นึกออกปะซึ่งแม่ไม่ตลกแล้วนึกออกปะเพราะเส้นผมอยู่ในมือ
ไม่แต่ว่าเส้นผม
สีดำ สั้น
แสดงว่าไปไหนมาไหนไปกินข้าวกับแฟนไปไหนก็แม่ก็ไปด้วยตลอด
ไป
ตลอดเลย
ถ้าอย่างแฟนคนเจ็ดปีอย่างเงี้ยเขาจะมีความแบบ
อ่า
ไปกันเถอะเพราะเขาไว้ใจแล้ว
อ๋อเพราะมันนานแล้วไงระยะเวลา
เออ
ไม่เป็นไรอยู่ก็อยู่กันมาสักพักแล้ว
เออไปกัน ใช
เห็นห่น้าเห็นตารู้จักมักจีกันก็ไปก็ส่ว่นตัวได้อ่าเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นอะถ้าเป็นกูอะไอเรื่องที่กูเข้าไปหาแม่โอเคนะแต่ถ้าแม่ไปไหนมาไหนด้วยตลอดอะ
ใช ใช่ อ่า ช่วงแรกไปด้วยตลอดเลยจ้า
ไม่แล้ว
ไปดูหนังก็ไปดูสามคนจ้ะ
ใช่จับมือกันอย่างนี้
ไม่หรอก
ไม่แล้ว
กูไม่หรอกกูเฮ้ยไปดูหนังด้วยเหรอ
ไปดูหนังด้วยจ้ะอย่างนี้ แต่ความน่ารักของแม่คือลูกนั่งตรงกลางเธอเดี๋ยวแม่นั่ง
เอาถ้าแม่นั่งตรงกลางกูก็ตลกนะ แต่ว่าอย่างนี้ถ้าเป็นผู้ชายมานั่งตรงกลางแล้วผู้ชายจับมือทั้งคู่กูก็งงอยู่ดี
เออ เอางี้ดีกว่าถ้าอย่างงี้พูดพูดเรื่องสเปคเลยดีกว่า
ไม่ผ่านด่านเจอแม่เนี่ย
เออแต่ไม่อยากได้สเปคหนูนะขอสเปคแม่ได้ปะ
ใช่ ผู้ชายแบบไหนถึงจะชนะใจแม่หนู
ก็คงต้องเป็นคนดีอ่ะเข้าหาผู้ใหญ่เป็นถ้าแม่เราแบบชอบผู้ชายคนไหนแล้วแม่เราเปย์มาก
อือหือ
เปย์ยันครอบครัวผู้ชายเลยมันก็จะเป็นแบบว่าบ้านจานมะนาวขึ
กดพี่ปะเนี่ย
้นยี่สิบกิโลส่งไปให้ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยสับปะรดเห็นว่าแม่เธอชอบกิน
อ๋อ
เออเออ
สับปะรดก็อาสับปะรดจ้าส่งไปให้ถึงที่เลย
ยี่สิบโลส่งมาที่บ้านเงี้ยเหรอ
โอ้แม่เป็นอะไรไม่รู้ชอบส่งให้เยอะงงมากเหมือนกัน
เขาเอ็นดูคือถ้ารักไปแล้วคือรักเลย
อ่
ใช
แม่ชอบคน
่อะไร
า
หล่อไหม
อย่างนั้นแม่ไม่ติดเรื่องคนหล่อแล้วหนูว่า
อายุต้องประมาณเท่าไหร่ที่หนูคิดว่ามันจะโอเค
เป็นผู้ใหญ่มากกว่าหนูแหละดูวี่แววจะดูแลหนูได้ควบคุมหนูได้อยู่กับร่องกับรอยก็คือเอาง่ายๆเป็นแม่ในเวอร์ชั่นผู้ชายอ่ะใช่
แล้วสเปคเราจริงๆล่ะ
ภายนอกก็คือเกรทวรินทร์ไม่เอาภายในนะไม่เอาภายใน
คนอื่นคนอื่นเออใช่คนอื่นเชื่อพี่
ไม่เอาภายในไม่ แต่ถ้าตี๋แล้วคล้ำนะ
คลำที่อย่างเดียวได้ไหม
แป๊บนึง
แม่
ขาวขนาดไหนก็ค้ำ
ค่ะ มันบาง
ขนาดมึงไม่ตากแดดยังดำเลยอีนี้
จริง
คืออันนี้มันเป็นสเปคภายนอกพี่โอ๊ตแต่หมายถึงว่าถ้าวันหนึ่งแล้วอะเราอะอยากได้คนนี้เป็นสามีจริงๆอะสุดท้ายแล้วอะเรื่องหน้าตาไม่เกี่ยว
อ่า อ่า
หุ่นไม่เกี่ยว
อ่า
แต่คือถ้าเขามีความเป็นผู้ใหญ่ดูแลเราได้คือเราก็ไม่ติด
อ่า
เพราะว่ายายแฟนคนเก่าอะ
อืม
ตอนมันเจอเราอะมันผอมหล่อเชีย
อืม
ห้าปีผ่านไปแค่นั้นแหละโอ้ my god
อ๋อ
this ซึ่งเราก็ยังมองแฟนเราว่าทำไมมันน่ารักขนาดนี้วะก็เลยคิดเอาเองว่าอ๋อถ้าเรารักเขาไปแล้วอะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงอะ
อะไรก็ได้
ไม่ติด
ไม่ติดต้องอยู่ในวงการไหม
ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากไม่อยากได้วงการขอคนที่ชอบคนอ้อนนะไม่เอาคนไม่อ้อนนะ
ไม่เอาผู้ชายขี้รำคาญ
ไม่เอาผู้ชายขี้รำคาญ
ทางนู้นไปทางนู้นทางนู้นชอบมาก
เอาแบบอย่างนี้สมมติสมมติพี่ออสสมมติได้ไหมล่ะ
ทางนู้นชอบอ่ะ สมมติ
ได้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 
ก็จะแบบก็จะแบบอ้อนตัวเองเขาเหนื่อยวันนี้เขาเหนื่อยดมหน่อยดมหน่อย
เออ
อุ้ยอะไรนะดมแล้เหรอดมแล้ดมแล้
อย่างเงี้ย ดมแล้ว
เอ้ยดีเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
โอเคเหมือนกันนะเออเออเออ
แต่อย่างหนึ่งที่ต้องมีตลอดคือเป็นคนแบบต้องติดตลอดอย่างงี้
skinship
ใช่ถ้าเราไม่แตะเขาเขาก็ต้องแตะอย่างนี้แล้วก็เราก็จะอยู่เฉยๆได้ ถ้าเริ่มไปนะเริ่มไป
แต่ว่าการ skinship ตลอดเวลามันก็ต้องกลิ่นดีด้วยนะ โอ้โหประเคนมาเลยเหรอ
เอาจริงๆนะ
ลูกค้าไง
นี่ไง เพราะว่าอะไรเพราะว่ายายแจ๊คเมื่อกี้ที่พูดกันไป
ยังไง
อ่า
สิบสามปีที่ผ่านมา
เออ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะตรงนี้ขอซาวแบบว่าอลังการเลยนะ
จากแจ็คกี้ที่ไม่มีคนรู้จัก
อืม
วันนี้ เธอคือ
แป๊บนึงนะ
ฮะ
มึงพูดสักทีเถอะ
อ๋อเธอคือแล้วจะต่อแล้ว
ไอ้นั่นไอ้นั่นส่ง
เธอคือ
ไอ้นี่ปากคว่ำไปหมดแล้ว
เธอคือ
เธอคือ
พรีเซนเตอร์มาดามฟินค่ะ รุ่นคลาสสิกนะคะซึ่งเขามีทั้งหมดหกกลิ่นด้วย
ยอดเยี่ยม
รุ่นอะไรนะ
กัน คลาสสิก
อ๋อ
แล้วก็จะบอกเลยนะคะว่าอันนี้คือใช้จริงๆ
อืม
แล้วก็ใช้มาสักพักแล้วแล้วก็ชอบทุกลายของเขาเลยคือตะกี้อะได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับน้ำหอมมาแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะน้ำหอมที่เราควรจะใช้มันควรเกิดจากคนในประเทศเพราะว่าเรื่องอุณหภ
อืม อู่า
มิเรื่องแบบต่างๆมันติดทนนานม
เออ
เออ
ากมันจะมีความสะดุ้งของกลิ่นขึ้นมา
ยังไงนะ
สะดุ้ง
โอ้โห
ใหญ่ทำบ่อยเพราะว่าทำไม่ค่อยได้
มันยังไงนะมันสะดุ้งเลยเหรอเออ
ดุ้งของกลิ่นขึ้นมานิดนึงเออ
เออ
เออ
แฮ่แฮ่จะแฮ่ไม่ต้องมีเพลงแล้วกูว่า แม่หนูทำอะไรอยู่วะ
เฮ้ยมึงโตมาแถวไหนวะ
แม่เราดุเกินไป
แล้วเราเครียด
จริง
พอเราโต
จริง
แม่มึงก็
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเรื่องนี้เรื่องจริงเลย
ดุ แม่มันก็ดุ
ว่างแล้ว
แม่มันก็ดุ
คือแบบ แม่เรามันดุเกินไปเว้ยพี่
ไอ้เหี้ยเรื่องนี้กูพูดว่าเป็นเรื่องจริงเลยมันทำให้เราแบบมันมีความเก็บกดอยู่ข้างใน
นั่นแหละหนูก็เลยคิดว่าทุกวันนี้หนูน่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่ว่ามาดามฟินก็คือออก
มาถึงนี่
product line ใหม่เหมือนออกทุกสัปดาห์
ใช่
เอามาจ้ะ
เชิญครับน้อง
ซูมหน้ากรุณาซูมหน้าพี่สายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ บุญรักษานะครับพี่ชายนะครับเป็นสบายดีไหมฮะ
รู้เลยว่าอยู่ในวงการ
วันนี้นะคะเรามานะคะพร้อมกับเซ็ตโซเซ็กซี่แบบนี้นะคะประกอบไปด้วยที่ drop ชุดชั้นในนะคะ oil นะคะน้ำหอมนะคะและ body lotion นะคะอันนี้พรีเซนเตอร์โดยคุณดิวอา
นี่
อ๋อ
ริสซารา
คุณดิว
พี่สาวสุดที่รักของดิฉันปกติแล้วเนี่ยแค่เซตนี้ก็ สี่พัน กว่าบาทแล้วนะคะแต่วันนี้ค่ะแล้วแถมไปเลยนะคะคลาสสิกนะคะสองขวดด้วยกันทั้งหมดนี้หกชิ้น เจ็ดพัน กว่าบาทเราไม่ขายค่ะเราขายไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท add มาเลยค่ะที่ แอดฟินหนึ่งสองสาม
อ่า
อ่ะ ยังไง เขาบอกว่าพี่นี้จะมีโปรเจกต์กับมาดามฟินเร็วๆนี้ยัง
อะไร
อะไร
ไง
มีอะไร
คือมาดามฟินเนี่ยเขาทำงานร่วมกับดาราหลายๆคน
อืม
แล้วจะบอกว่าเวลาเราอะอยากจะได้น้ำหอมที่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวเราอะเราก็จะต้องบอกเขาว่าเฮ้ยเราอยากทำแบบนี้พี่หนูอยากทำแบบนี้พี่ทำให้หนูหน่อยได้ไหมเพราะเราร่วมงานกับเขาบ่อยมากเราเลยขอเขา
อืม อืม คือ อืม
ขอกลิ่นนี้ของหนูเอาแบบนี้เลยสิ้นปีนี้เจอกันจ้ะ
อืม
แต่ไม่ใช่ฉันคนเดียวจ้ะ
อย่าบอกว่า
อย่าบอกว่ามากับแม่
อย่าบอกว่าผัวด้วยนะ อย่าบอกว่าผัวด้วยนะเปิดตัวเหรอ
ครั้งนี้แพรวไม่ต้องตัดออก
ผัวหาเมียคอนนี่เอง ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นใดสิ่งที่สำคัญเนี่ยคืออยากรู้ข้อดีข้อเสีย
ข้อดีคิดยากกว่าข้อเสียก่อนได้ไหม
คิดง่ายมากข้อดีนะหนูเป็นคนน่า
หรอ
สวย
รักมาก
จริงเหรอ
อืม
สวยน่ารักแล้วหนูเป็นคนอยู่ใกล้ๆแล้วอารมณ์ดีอะ
สวย เออ
positive มากเลยนะเป็นคน
ถูกไหม
มานะ
ใช่
มานีปิติ
มี
ปิติชูใจไม่ไม่ไม่
จุไม่ใช่ มานะแล้วก็อุตสาหะ
บทที่หนึ่ง
อ่าโอเค
เออ
มึงคนที่อยู่ในวงการแล้วทนมาได้สิบกว่าปีเนี่ยไอ้เหี้ยน้อยคนนะ
ใช่
คนอื่นเขาออกไปทำอย่างอื่นหมดแล้วนี่เขายังอยู่แสดงว่าเขามีความอดทนสูงฉะนั้นเนี่ยคนที่จะได้เป็นคู่ชีวิตก็ดีมันจะได้อดทนทำงานหากินไปด้วยกันเข้าใจไหมผิวพรรณดี
จริง
ตัวหอม
ตัวหอมตัว
ตัวหอม
เออตัวหอม
หอมนะ
ดูแลตัวเองเป็นคนดูแลตัวเองเออ
ตัวหอมตัวหอมแล้วเครื่องหน้าชัด
เออ
จมูก
ผ่านศัลยกรรมมาแล้วใช่ไม่ต้องใช่
ตา เหรอ
สารอะไร
นี่ไงหนูไปกรีดตาสองชั้นหนูไปเกาหลีมาไปดึงหน้าผากจืดๆนี้
หน้าผากตอนแรกของนางอยู่
มัน
อยู่นี่จ้าแมน
นี้แมนจู
เฮ้ยไม่ใช่อยู่ไหน
จู
อะไรนะ
อยู่นี่
อันนั้นมันหลัง
อยู่ตรงนู้นเลยเหรอเก็บเงินเก่งไหม
ก็เก่งนะ
อ่า
ตั้งใจทำงาน
อารมณ์ร้อนไหมคะ
ก็ไม่นะ ข้อเสียก็คือว่าขี้หึงหวง
ชอบเช็คโทรศัพท์อัน
ชอบเช็คโทรศัพท์ซึ่งมันก็จะมีแบบว่ากลุ่มผู้ชายที่เขาคุยกันถูกปะซึ่งตรงนั้นอะผู้ชายเขาไม่อยากให้เราเห็นถูกปะมันแปลกเว้ยพี่โอ๊ตเวลาเราเห็นแล้วอะเราสบายใจนะ
อืม โอ้ ฮะ
ดีกว่าเขาส่งรูปผู้ชายแบบกล้ามแน่นๆแล้วแบบสัตว์กูเห็นแล้วไว้หวั่น
อ๋อ
นึกออกปะถ้าเปิดมาแล้วเจอพริตตี้นมใหญ่ๆทำกันฟีอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่า
ไม่พี่ไม่ได้ห่วง
ปลุกความเป็นชายในตัวคุณ
พี่ไม่ได้ห่วงรูปไม่ได้ห่วงคลิป
ห่วงอะไรห่วงอะไร
บทสนทนา
แม่ดุก็ไม่ใช่ข้อเสียเนาะดุ
แม่ดุเออแม่ดุแม่ดุแม่ดุคือข้อเสียใช่ใช่ใช่แม่ดุ
เป็นข้อเสียไหม เป็นข้อเสียไหม
ในมุมกูนะในมุม
เป็น
เออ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 
กูถ้าเป็นผู้ชายก็รู้สึกว่านิดนึง
นิดนึงใช่ไหม
นิดนึงข้อเสียอย่างหนึ่งคือบางทีเป็นคนพูด
เออแล้วเป็นคนพูดตรงด้วย
เออแต่ว่าหมายถึงว่าที่เขาบอกว่าเวลาเขาอยู่กับแฟนเขาไม่เป็นแบบนี้ใช่ปะแฟน
ไม่เป็นขนาดนี้อันนี้จะเป็นกับเพื่อน
คือคือผู้ชายบางคนชอบผู้หญิงเรียบร้อยน่าร
ใช่ถ้านั้นอาจจะไม่
เออ
ัก
ใช่หนู
อ่าเราก็พูดตรงมากๆเลยไหม
เออเออ
ก็ตรงนะ
ส่วนใหญ่อะไรที่หนูพูดตรงแล้วหนูรู้สึกว่าเคยมีแฟนหรือเสียความรู้สึกจากคำพูดของหนูไหม
ไม่เพราะว่าถ้าสมมติว่าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราพูดตรงอ่ะเราจะพูดตรงอ่ะเราจะขอโทษไปก่อนอย่างเช่นสมมติว่าโอ้เนี่ยหนูขอแบบหนูขอพูดตรงๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คราวนี้ถามว่าแล้วตอนเนี้ยที่โสดอยู่อะถ้าคน ดี เอ็ม เข้ามาคุยอะหนูคุยทุกคนไหม
ไม่อ่ะ
อืม
โอ้นี่ก็ข้อเสียคือมันจะต้องเจอก่อนถึงจะมาคุยกันได้
โอเค
จะเป็นไปได้ถ้าคนนั้นน่ะมีคนรู้จักอยู่ใน
วงศาของเรา
ใช่
อ๋อ
โอเค
แต่ถ้าเป็นแบบนายไก่มาแล้วมา ดี เอ็ม เลยอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะคุยอะไรด้วยเพราะเราไม่รู้จักเขาเลยพี่นึกออกปะ
อืม
อาจจะต้องมีคนมีคนกลางแบบพามาเข้ามาเชื่อม
แล้วสิ่งที่ อืม
อ่ามีคนแนะนำ
โยงกันหน่อยอ่
ใช่
หน่อย
าเออ่
ใช
แล้วถ้าอยากจะเจอหนูเที่ยวไหม
ส่วนใหญ่จะ East View เรียบทางด่วนเอ่อในส่วนของ Town in Town ทั้งหมดกลางคืนก็จะต้องตามเพื่อนไปเพื่อนส่วนใหญ่ก็จะไปไปคาเฟ่โซเวเดโม
อือหือ อ่าร้านกาแฟร้านเบเกอรี่มีกุ๊บกิ๊บไม่ไม่ใช่ทางนั้น
ไป ยังเข้าไม่ถึงอันจะจะจะพยายามจะพยายามลองเปลี่ยนตัวเองลองไปคาเฟ่ดูเราเราไม่ค่อยเข้าใจว่าการไปนั่งคาเฟ่เฉยๆแล้วสั่งกาแฟมากินแล้วแบบ มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ไม่ได้อินไม่ได้อินกับการจิบกาแฟหรือถ่ายรูปขนมมันไม่ใช่
ใช่เพราะว่าไม่กินกาแฟด้วย
อ่าโอเค
อ๋อไม่กินกาแฟด้วย
เออ
อ่ะ
มึงอย่าพูดว่าไม่กินเผื่อมีพรีเซนเตอร์
ไม่คือเราเราถ้าเราไม่ได้ใช้จริงเราก็ไม่อยากแบบ
ไม่อยากเออน้องเป็นคนตรง
นึกออกไหมเพราะว่าเราเหมือน เหมือนไปไหนแล้วล่ะมาดามฟินน่ะใช้จริงก็เลยมาเป็นพรีเซนเตอ
เฮียโลกไปหมดแล้ว
ร์เอออันนี้คือใช้จริงก็เลยพูดได้แล้วก็
จะ
อืม
เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วก็ขอบคุณทางมาดามฟินที่ให้ความแบบไว้ใจเรา
อ่า
จะอยากซื้อยังไงซื้อยังไงนะลูกเนี่ยอยากไปซื้อ
ใช่น่ารัก อ่าย้ำกันอีกสักหนึ่งทีเรามาทั้งเซตของโซเซ็กซี่ทั้งเซตนี้เลยนะคะรวมถึงรุ่นคลาสสิกนะคะสองขวดนะคะคละสีคละกลิ่นได้เอาที่คุณชอบเลยนะคะวันนี้มาในราคา
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะก็อยากจะให้ทุกคนได้ซื้อกัน แอดฟินหนึ่งสองสามค่ะ
อ่า
สุดยอดครับขอบคุณมาดามฟินนะครับขอบคุณน้องแจ็คกี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ด้วยนะ
ขอบคุณพี่ๆ
แจ็คกี้นะน่ารัก
น่ารักมาก
ด้วยค่ะ
มาก
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น
อีบองเนี่ยมันแสนรู้
ขอบคุณนะคะ อะไรอะอะไรอะ
อะไรอะไรอะไรอะอะไรอะ
ขอบคุณนะค
อยากพูดขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ะ
นะคะขอบคุณมากมาก
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสนุกมากค่ะ
ค่ะ
เลยขอบคุณค่ะ